ครับตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่สนามกีฬาอินทรีจันทรสถิตของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขนนะครับ วันนี้เรนเจอร์เอ็กมาทำอะไรที่นี่
มาถ่ายรูป
อ่าวันนี้เราแต่งหน้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ตองเคนะครับอันนี้ตองเคเราเราทำอะไรอยู่
รอถ่ายแต่แต่งหน้า
อันนั้นแต่งเตรียมเสร็จหมดแล้ว
หมดแล้ว
ผมอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
แค่นี้พอแล้ว
อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยหรือเปล่า
เพิ่งเซ็นเมื่อกี้เลยแค่นี้พอแล้วล่ะอย่าหลอกเลย
อ๋อ แค่นี้ก็อยู่แล้วใช่ไหมหล่อแล้ว ข้าวเช้าอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่เดี๋ยวขนมปัง
เออก็
มีอะไรก็กินไปก่อน
กินรองท้องไปก่อน ขอสักหนึ่งท่าเท่ๆ
ขอแบบท่าที่ใช้ในรังสิตอ่ะขอท่าที่ใช้ในรังสิตอ่ะ
เออเมื่อวานเมื่อวานยังเห็นเต้นอยู่เลย
ไม่ใช้ ไม่ได้ใช้ครับ
เออ
มองตาอย่างเดียว
อ๋อแล้วเวลาแบบไปไปดื่มไปดื่มเต้นท่าไหน
อ๋อ
เอาแบบเบาๆท่าแบบเบา
เบาๆวะ
ลองลองลอง
ๆเออ
แล้วแล้วแล้วถ้าได้แบบกึมกึมมาหน่อยล่ะกึมกึมมาหน่อย
จัด มันไม่มีดนตรีพี่
เหมือนเมื่อวานก็รอดี
เลย เออรอดูว่าจะเป็นยังไงตอนนี้มีเป็นถ่ายมีเดียที่เรียกว่าเป็นชุดใหม่ของ Sharper Esport
บ้าจัดการทำงาน คิดยังไงกับรุ่นน้องที่ไม่อดทนอย่างนี้
ไม่ไหวครับอย่างเงี้ย ไม่ไหวเลยอ่ะ
แบบ
แค่ถ่ายงานนิดๆหน่อย
จริงจริงคือแบบแค่ต้องตื่นเช้าแค่ไม่ได้นอน
ๆเออแค่นิดหน่อยเอง
เออ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างครับ
รอนิดนึงครับแต่ทนได้เพื่อทุกคนครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับแต่ทนได้ครับเพื่อทุกคนเพื่อรูปที่ออกมาสวยครับ
เออเจเอ็กเป็นไงบ้างถ่ายรูปเมื่อกี้
ร้อนพี่ร้อน แต่ก็ได้อยู่
แต่ก็สู้นะรูปออกมาดูดีมาก ไงครับกับการถ่ายรูปวันนี้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่า
ไม่
เฮ้ยดีกว่าเยอะ
หมายถึงว่าก็ดีแต่ว่ามันร้อนไปหน่อยครับ
อ๋อแต่แบบ
ร้อนไปหน่อย
วันนี้เราดูมั่นใจขึ้นเยอะ
ร้อนมากอันนี้อัดอยู่
อัดอยู่ <laughs>
It feel good, real good. Yeah, uh. It feel good, real good. <laughs> It feel good, real good.
จบไปแล้วครับกับการถ่ายรูปอ่าพูดถึงอ่าอะไรสักนิดหน่อยกับ Collection นี้หน่อย
อ๋อก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่า เราเท่กันมากอะ
อืมเราแบบทุ่มมันกับมันมากจริงๆใช่ไหมเอาแบบ
ใช่
ไม่หลับไม่นอนกันเลย บอกลากันหน่อยเด็กๆกับวันนี้ สวัสดีครับน้องๆโฮจีวันนี้ถ่ายรูปเป็นยังไงกันบ้าง
ครับรู้สึกเท่ครับ
เดี๋ยว เท่อย่างเดียวเลยเหรอ
หล่อด้วย
มีการเตรียมตัวเป็นยังไงกันบ้างแต่ละคน
นอนตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ
อ๋อทุกคนนอนเต็มอิ่มมาเลยใช่ไหม
ตื่นกี่โมง
หกโมงเช้า
อ๋อ
อาบน้ำไหม
อาบครับ
อ๋อไม่ได้เอาเหรอ
ไม่แปลงไม่แปลง
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยกับ Collection นี้
ฝาก Collection ใหม่ไว้เลยเขาบอกรับใจได้นะครับ
โอเคขอบคุณครับเดินทางปลอดภัย
You're so gorgeous. Oh my goodness. You're so gorgeous. Oh my goodness. Woo. I got you on my brain. I think you're captivating. She likes what I like. I like what she likes. Oh baby, I got you.